โอเคนะครับ เดี๋ยววันนี้จะมาทำแกงอ่อม ดั้งเดิมรสชาติจะเป็นยังไงแกงอ่อมหมูนะครับ วันนี้ มันเดี๋ยวมาดูเครื่องอุปกรณ์ ว่าจะมีอะไรบ้าง ก็จะมีฮะวันนี้จะมี กะหล่ำปีมะเขือถั่วฝักยาวนี่คือส่วนผสมของผัก มันมีใบโหระพาหัวหอมผักชีลาว เครื่องปรุงอะไรพริกตะไคร้ใบมะกรูด ด้วยพริกกับหัวหอมตำ นะพวกเครื่องเคียง อุปกรณ์ผสมก็จะเป็นราวๆนี้นะฮะ นี่คือ หน้าตาของส่วนประกอบแกงอ่อม หมูเครื่องปรุงก็จะมีน้ำปลาร้า และ น้ำปลาร้า ชูรสและก็ข้าวคั่ว ก็มีแค่นี้นะฮะส่วนผสมเครื่องปรุง สำหรับแกงอ่อม นี่ฮะขั้นตอนนี้คือเอาหมูมาลวนกับเครื่องแกงก่อนนะฮะมันลวน มาทำให้หมูสุกก่อน ผสมคลุกเคล้ากับ เครื่องแกงก็จะมีพริกกระเทียมใบมะกรูด พริกตะไคร้ใบมะกรูด นะนี่ฮะ ก็จะรวนก่อนให้เข้าที่เข้าทางเข้าเนื้อ โอเคฮะหลังจากนั้นก็ใส่ส่วนผสมลงไปที่เราเตรียมไว้ ก็มีมะเขือ เปาะ มะเขือเปาะกระเทาะหน้าแว่นนะอันนี้ฮะ การใส่ส่วนผสมของ ผักที่เราเตรียมไว้ อร่อย ความอร่อยอยู่ที่ผักนี่นะฮะใส่ผักนี่ใส่ไม่จำกัดนะฮะ ส่วนผสมซึ่งใครจะไปเพิ่มเติมก็แล้วแต่นะฮะว่าใครชอบผักอะไร ใส่ได้ไม่จำกัดผัก เน้นผักฮะ และความอร่อยกลมกล่อมก็จะอยู่ที่ผักนี่แหละ นี่ฮะขั้นตอนการคลุกเคล้า ส่วนผสมให้เข้าเนื้อ นี่ฮะ ส่วนที่ สุกยากก็เอาลงไปก่อน จากนั้น ก็จะเติมน้ำขั้นตอนเติมน้ำเติมน้ำลงไป ให้มันคลุกคลิกมันจะได้ลวก ผักให้สุกขึ้นใครชอบรสแบบไหนเข้มข้นยังไงก็โอเคงั้นเริ่ม โอเคฮะ หอมฉุย เติมผักลงไปอีกนี่ก็เป็น กะหล่ำปี ผักนี่ไม่จำกัดนะครับผักใส่ได้ไม่อั้น เพราะความอร่อยมันอยู่ที่ผักนี่แหละฮะ
ใส่เลยใส่เลย
ความอร่อยผักก็ สามารถดัดแปลงได้ ไม่มีสูตรตายตัว ขึ้นอยู่กับความชอบและงบประมาณในกระเป๋า คุณ เสน่ห์ของอ่อมก็อยู่ตรงนี้ฮะตรงผักนี่นะฮะ รสชาติผัก ความอร่อยก็อยู่ตรงผักนี่นะฮะ เติมน้ำลงไปอีก เอาไว้สดแซ่บๆ ใส่ปลาร้าฮะ เครื่องปรุง รสชาติเค็ม ปลาร้า ที่สุกมาแล้วนะครับปลาร้าที่มีขายตามท้องตลาด ข้าวคั่ว ใส่ข้าวคั่วลงไปหอมข้าวคั่ว อายิโนโมโตะขาดไม่ได้ ทุกครัวเรือน กินแล้วจะเป็นอะไรหรือเปล่า เปล่า
แซ่บ
ไม่เป็นอะไรแซ่บแซ่บ ถ้าเป็นโชเล่ก็จะบอกอร่อย อร่อยมากใส่มากอร่อยน้อยใส่น้อย สดกินเล่นก็ได้นะฮะสดแบบ ไม่ต้องกินข้าวนะสดกินเล่นได้เลย ชิมดูฮะว่ารสชาติเป็นไง
เออ
ถูกใจหรือเปล่า โอ้โห
อืม
น้ำยาใหญ่
นี่แหละรสชาติของอ่อมที่แท้จริง
ไม่ต้องใส่อะไรมากเลยนะครับ
ใส่
น้ำปลาไม่ต้องเลย
ใส่ข้าวคั่วอีกนิดนึง
ใส่ข้าวคั่ว
มันหอม
ชูรสปลาร้าแค่นั้นเองฮะ แทบไม่ต้องปรุงอะไรเลย
ครับชูรสก็ใส่นิดหน่อย
ใส่นิดหน่อยพอเป็นพิธี
ข้าวคั่วนี่ใส่ให้มันหอมกับให้น้ำมันข้น
ให้น้ำมันข้นอ๋อข้าวคั่วทำให้น้ำข้นหอมข้าวคั่วแล้วทำให้น้ำข้นนะฮะ นี่คือเคล็ดลับ จากครัวบังอรนะฮะ ไม่สงวน น้ำลายไหลนะฮะกลืนน้ำลายเอื้อกๆอยู่ในตอนเนี้ย
อ่า แล้ว ทีนี้เราต้องใส่นางเอกของ
นางเอกของเรื่องฮะนี่ฮะเป็น
ชีลาว
ผักชีลาวใส่สีเขียว ใบโหระพาต้นหอม นี่ฮะ ดูฮะดูสมุนไพรทั้งนั้นฮะ นี่ก็ว่ากินเป็นยาฮะกินอาหารก็กินเป็นยานี่แหละข้อดีของอาหารไทยอยู่ตรงนี้เลยฮะ นี่ฮะ ข้อดีของอาหารไทยพื้นบ้านนี่คือสมุนไพรล้วนๆกินและรักษาโรคได้ไปในตัวนะฮะ ถึงว่ากินยังไงให้เป็นยากินอาหารยังไงให้เป็นยาก็คือนี่แหละฮะ นี่แหละฮะคืออย่างนี้แหละฮะ ความอร่อยความหอมของผัก ที่ผสมผสานกันในตัวผักจะมีรสชาติของแต่ละอย่าง ผสมผสานกลมกลืนกันลงไป คลุกเคล้า เข้าที่ แค่นี้ เอาอะไรมาแลกก็ไม่ยอมฮะ สงสัย เจริญอาหารอีกแล้วถ่ายไปด้วยกลืนน้ำลายไปด้วย น้ำลายใหญ่ น้ำลายไหลแล้วฮะท่านผู้ชมตอนนี้
อืม
อย่าให้พูดเลยฮะตอนนี้กลิ่นที่มันมากระทบจมูกตอนนี้ ไม่รู้จะบรรยายยังไงฮะน้ำลายก็ไหลเยิ้มออกมา คิดเอาแล้วกันฮะว่ามันหอมขนาดไหนท่านผู้ชม ดูหน้าตามสิครับ ว่ามันน่ากินขนาดไหนท่านผู้ชม เดี๋ยว โอกาสดี มีตังค์เดี๋ยวจะไปเปิดร้านนะฮะร้าน ครัวบังอรฮะคอยติดตามฮะ รอมีทุนรอนซะก่อน คงมีโอกาสได้เปิดร้าน ทำอาหารอร่อยๆให้ ผู้คนได้รับประทาน หอมฉุยนะฮะ นี่ฮะรสชาติ ชิมหน่อยชิมหน่อยชิมหน่อย โอ้โห
เสร็จแล้วค่ะ
นะ
ปิดไฟ
หน้าตาปิดไฟฮะเสร็จแล้วก็ปิดไฟ
อืม
นี่ฮะหน้าตาออม เสร็จแล้ว ว้า เดี๋ยวมาดูกันฮะว่า รสชาติจะเป็นเช่นไร
เติมได้ ที่พูด
แล้วทุกอย่างก็สำเร็จนะฮะวันนี้อาหารสำหรับ วันหยุดวันนี้ก็จะมีแกงอ่อม สดๆร้อนๆเดี๋ยวจะมาชิมกันดูนะฮะ หลังจาก นี่ฮะจะมี หมูไร้แดด หมูไร้แดด ไม่ต้องตากฮะหมักเสร็จทอดเลย ส้มตำนี่ฮะหน้าตาของครัวบังอรนะฮะหน้าตาจะประมาณนี้ เนี่ยข้าวสวยพร้อม เนี่ยอาหารสำหรับวันนี้ฮะครัวบังอรหน้าตาเป็นประมาณนี้นะฮะ รสชาติจะเป็นยังไงเดี๋ยวติดตาม ได้เลยนะครับ เอาแค่นี้ก่อน เรียกน้ำย่อย